คุณผู้ชมคะ ครั้งที่แล้วเราได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องกลยุทธ์ และแนวทางในการปฏิบัติ เพื่อข้ามผ่านสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของธุรกิจจัดจำหน่ายสายสัญญาณกันไปแล้วนะคะ ซึ่งในครั้งนี้ค่ะเรายังเหลืออีก สอง ธุรกิจนะคะ นั่นก็คือธุรกิจโทรคมนาคม และธุรกิจวิศวกรรมโครงการพิเศษค่ะ และในวันนี้เราได้รับเกียรติพูดคุยกับคุณสมบัติอนันตรัมพร ประธานกรรมการ และกรรมการผู้จัดการใหญ่ กลุ่มบริษัท INTERLINK Communication จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตสอบถามถึงประเด็นถัดไปนะคะ ต่อจากครั้งที่แล้วค่ะอยากจะให้คุณสมบัติช่วยเล่าค่ะ
ครับ
ถึงภาพรวมของธุรกิจโทรคมนาคมค่ะ
กับธุรกิจของโทรคมนาคมเราเรียกสั้นๆว่าธุรกิจ telecom ก็เป็นส่วนหนึ่งของบริษัท INTERLINK Communication จำกัดมหาชน โดยระวางสัดส่วนรายได้เอาไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดของทั้งกลุ่ม ลักษณะของรายได้เนี่ยจะเป็นการรับรู้รายได้อย่าง ต่อเนื่องจากผลประกอบการ สาม แบบนะครับ ซึ่งเรามี แบบแรกเราเรียกว่า Data Service นะครับ ก็คือการ ให้บริการเชื่อมต่อวงจรสื่อสารความเร็วสูง ผ่านสายไฟเบอร์ออปติกที่เราวางไว้ทั่วประเทศละ อันที่สองเราเรียกว่า Data Center คือ ทางธุรกิจโทรคมนาคมเนี่ยเรามีลงทุนสร้าง Data Center ของเราเองนะครับ แล้วก็ให้บริการเช่าพื้นที่ Data Center กับผู้ประกอบการต่างๆ อีกอันหนึ่งนะครับเราเรียกว่า Network Installation ก็คือเนื่องจากว่าลูกค้าเองเวลามาเช่าโครงข่ายของเรา นะครับ ก็ จำเป็นจะต้องให้เรามีการเชื่อมโยงหรือเดินเพิ่ม นะครับสายไฟเบอร์ออปติกไปให้ถึงที่ประกอบการหรือบางครั้งเนี่ย นะฮะมี โอเปอเรเตอร์ ที่มาจ้างเราให้ในก่อสร้าง โครงข่ายไฟเบอร์ออปติกเลย อันนี้เราเรียกธุรกิจนี้ว่า Network Installation
และในส่วนของผลประกอบการในไตรมาสแรกของธุรกิจโทรคมนาคมเป็นยังไงบ้างคะ
ไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยเรามีรายได้ทั้งสิ้นอยู่ สี่ร้อยหกสิบ ล้านบาทนะครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากไตรมาสหนึ่งของปีที่แล้วเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เรามีกำไรอยู่ที่ สี่สิบจุดสาม ล้านบาทนะครับ เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วอยู่ประมาณ สามจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเห็นว่ามันสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ ห้า ปีที่เราเน้น กำไรของการประกอบการ เราจะเห็นได้ว่าในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ย สถานการณ์โควิดเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับ ทางธุรกิจโทรคมนาคมเลย ปีนี้เรายังตั้งเป้าเอาไว้ สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ล้านบาททั้งปี นะครับ ในขณะที่เรามี backlog ในมืออยู่ ตอนนี้อยู่ประมาณ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท
อยากจะขอสอบถามถึงกลยุทธ์ค่ะที่ใช้ในการรองรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ
เรายังมีความมั่นใจว่าธุรกิจโทรคมนาคมของเราเนี่ยกับสถานการณ์ของการระบาดของไข้หวัดโควิดเนี่ย น่าจะเป็น positive
ค่ะ
สำหรับธุรกิจโทรคมนาคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเรามีโครงข่ายไฟเบอร์ออปติกเนี่ยที่กระจายไปอยู่ทั่ว เจ็ดสิบห้า จังหวัดทั่วประเทศละนะครับ รวมทั้งมีบางส่วนที่มีการต่อเชื่อมไปกับประเทศเพื่อนบ้านเราไม่ว่าจะเป็นกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นลาว นะครับ รวมทั้งลงไปทางภาคใต้เนี่ยแล้วก็ต่อข้ามไปที่มาเลเซียเพื่อจะเชื่อมต่อไปที่ประเทศสิงคโปร์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจากเหตุการณ์ของการระบาดของไข้หวัดโควิดเนี่ย มันมาพร้อมกับ การเกิดขึ้นของ ห้าจี มันทำให้มีการจำเป็นต้องใช้ข้อมูลในการสื่อสารผ่านสายสัญญาณมากขึ้น นะครับ ก็น่าจะเป็นผลบวกกับธุรกิจของเรา แต่ว่ายังไม่เห็นผลในฉับพลัน นะครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่เราเห็นอยู่นะฮะ ก็คือเนื่องจากประมาณสักปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ด เราไปได้งานโครงการนะครับ ที่เราเรียกว่า ยูโซ หนึ่ง นะฮะ ซึ่งทั่วๆไปคนอาจจะรู้จักกันว่าเป็นอินเทอร์เน็ตชายขอบ นะฮะ ประมาณ สองพัน กว่าล้านบาท นะครับ อันนี้เราไปได้งานมาแล้วเราก็มีการก่อสร้าง แล้วก็กำลังส่งมอบงาน นะครับ ในต้นปี ที่ผ่านมานะครับ ในขณะเดียวกันหลังจากตรงนั้นเนี่ย ในประมาณสักปี หกสอง เราก็ไปได้งานโครงการเราเรียกว่า ยูโซ สอง ซึ่งอันนี้เรียกกันชื่อว่าอินเทอร์เน็ตพื้นที่ห่างไกล นะครับ ได้มาประมาณเกือบ สามพัน ล้านบาท นะครับ เราก็มีการก่อสร้างแล้วก็ช่วงเนี้ยปีนี้เรากำลังส่งมอบงาน สิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือหลังจากเราส่งมอบงานแล้วเนี่ยเราจะมีการเรียกว่ารับรู้รายได้นะครับ เป็นรายเดือน นะฮะเป็นระยะเวลา
อืม
หกสิบ เดือนหรือประมาณ ห้า ปี หลังจากนี้นะครับ ก็จะมีการทยอยรับรู้รายได้จาก เอ่อ กสทช.ซึ่งเขาเป็นคน เอ่อ จ้างเหมาเราให้เราก่อสร้างงานก่อสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะให้เราสามารถจะเก็บเกี่ยวจากสิ่งที่เราสร้างไป
ขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะว่าแล้วอย่างนี้คือเอ่อมีโครงการหรือว่างานอื่นๆอีกไหมคะ
ครับ ก็ต้องเรียนว่าธุรกิจโทรคมนาคมนะฮะ เป็นธุรกิจสื่อสารที่ ต้องเรียนว่าเราไม่ได้หยุดนิ่งเลย
ค่ะ
นะครับ ปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย เราก็มีโครงการนะครับ ซึ่งเราไปเซ็นสัญญากับทาง กรมสื่อสารทหาร นะครับ ของกองทัพไทยก็ไปได้งานจัดหานะและให้บริการวิทยุไมโครเวฟผ่านระบบ ไอ พี นะครับของกองทัพไทย มาสองโครงการนะครับ มูลค่ารวมกันทั้งสิ้นอยู่
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้าน ทั้งเรายังได้รับการต่อสัญญานะครับในการซ่อมบำรุงให้กับโครงข่ายไฟเบอร์ออปติก นะครับของหน่วยงานการไฟฟ้าภูมิภาค นอกจากเรามีบริการที่จะก่อสร้างโครงข่ายไฟเบอร์ออปติกแล้วก็ดูแลโครงข่ายไฟเบอร์ออปติกของเราเองอยู่แล้วเนี่ยเรายังมีบริการนะครับที่ไปรับซ่อมบำรุง ให้โครงข่ายไฟเบอร์ออปติกของภาครัฐด้วย นะฮะเราก็รับอย่างเงี้ยมาต่อเนื่องแล้วก็เราเพิ่งได้รับการต่อสัญญาจากการไฟฟ้าภูมิภาค ในโครงข่ายไฟเบอร์ออปติกภาคเหนือนะครับมูลค่างานที่เราไปรับมาในการซ่อมบำรุงทั้งหมด แปดสิบเก้า ล้าน แล้วก็ใน ภาคใต้นะครับอีกประมาณ แปดสิบเอ็ด ล้าน นะครับแล้วเรายังจะมีงานที่ประมูลอย่างเงี้ย
อืม
นะครับในการเข้าไปดูแลโครงข่าย ของเอ่อการไฟฟ้าภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวง นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยอีกอันหนึ่งซึ่งเป็น สิ่งที่เรามองว่าอันนี้เป็นการเก็บเกี่ยวรายได้อย่างต่อเนื่องก็คือ Data Center นะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีการรับรู้รายได้จากโครงการ Data Center ของเราทุกๆไตรมาสนะครับอาจจะไม่มากแต่เป็นรายได้ที่เข้ามาสม่ำเสมอ คือเราจะมีรายได้ทุกๆไตรมาสประมาณไตรมาสละ ยี่สิบ ล้านบาท
ค่ะและนอกจากนี้ค่ะในกลุ่มบริษัทของ INTERLINK เนี่ยนะคะยังมีอีกหนึ่งธุรกิจค่ะนั่นก็คือธุรกิจวิศวกรรมโครงการพิเศษค่ะตรงนี้อยากจะให้คุณสมบัติช่วยเล่าถึงภาพรวมของธุรกิจวิศวกรรมโครงการพิเศษให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับก็ต้องเรียนว่าธุรกิจวิศวกรรมโครงการหรือว่าเราเรียกว่าธุรกิจวิศวกรรม
ค่ะ
โครงการพิเศษเนี่ย เป็นธุรกิจที่เราต่อยอดนะครับโดยนำความเชี่ยวชาญของทีมวิศวกรของบริษัทเนี่ยซึ่งไปทำธุรกิจทางด้านจัดจำหน่ายไปทำธุรกิจทางด้านโทรคมนาคมเนี่ยมาต่อยอดนะครับโดยไปรับงานโครงการ
ค่ะ
Turnkey นะครับคือรับรับเหมาทั้งหมดเลยจัดหาและติดตั้งทั้งหมดเลยให้กับภาครัฐบาลหลักๆที่เราทำอยู่เนี่ยก็มีโครงการสายเคเบิลใต้ทะเล ซึ่งเป็นโครงการที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญสูงเราเรียกว่า
อืม
submarine cable นะครับโครงการสายใต้ดินนะฮะเราเรียก
อืม
underground cable โครงการสายส่งไฟฟ้าเราเรียกว่า transmission line หรือว่าโครงการที่เรียกว่าสถานีไฟฟ้าย่อย นะครับของของการไฟฟ้าต่างๆเนี่ยเราเรียกว่า substation พวกนี้เป็นงานที่เรารับจากภาครัฐโดยใช้ความเชี่ยวชาญพิเศษแล้วก็ยังมีอีกอีกสิ่งหนึ่งซึ่งหลายคนอาจจะไม่ทราบว่า INTERLINK เราทำอยู่ นะครับก็คือเป็นโครงการพิเศษที่เกี่ยวข้องกับความเชี่ยวชาญของเรา ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราไปรับงานที่ว่าเป็นงานโครงการขนาดใหญ่เลย และเป็นงานที่เราภาคภูมิใจนะครับที่ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมทำงานก็คืองานโครงการที่จัดหาและติดตั้งนะครับระบบ Infrastructure ไปจ่ายให้ Satellite Terminal นะครับซึ่งเป็นเอ่อท่าเทียบเครื่องบินนะครับที่อยู่กลางสนามบินสุวรรณภูมิเลยนะฮะอันนี้เป็นโครงการที่เราเรียกว่า
อืม
Satellite Terminal โครงการนี้ล่ะเราไปดำเนินการคือในการติดตั้งระบบไฟฟ้าแรงสูง
ค่ะ
นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี รวมทั้งสร้าง Substation เพื่อจ่ายระบบไฟฟ้าไปให้ท่าเทียบเครื่องบิน Satellite มูลค่าโครงการนี้ทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก ล้าน ซึ่งกำลังนะฮะกำลังจะก่อสร้างแล้วเสร็จและคาดว่าจะสามารถส่งมอบงานได้ภายในสิ้นปีนี้แน่นอน
อ๋อค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เสร็จไป แต่อีกหนึ่งสิ่งซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของเราสูงสุด
ค่ะ
นะครับ เราไปประมูลงานอีกงานหนึ่งซึ่งได้มาก็คือเราเรียกว่าโครงการก่อสร้างและให้บริการรถไฟฟ้ามวลเบา เราเรียกสั้นๆว่า เอ พี เอ็ม
ค่ะ
อันนี้คืออะไร อันนี้คือรถไฟฟ้าที่จะวิ่งรับคนระหว่าง Main Terminal ที่เราไปกันอยู่ทุกวันนี้เราเรียก
ค่ะ
Main Terminal นะครับ พอเราไปถึง Main Terminal เนี่ย เนื่องจากว่าการท่องเที่ยวเราหรือว่าประชาชนที่ไม่ใช้สนามบินแออัดละนะฮะ ไม่สามารถขึ้นเครื่องบินจาก Main Terminal ได้ ก็ต้องไปขึ้นเครื่องบินที่ Satellite Terminal ซึ่งสร้างอยู่กลางสนามบินเลย ทีนี้การจะไปจาก Main Terminal ไปที่กลางสนามบินเนี่ย มันจะเดินข้ามไปก็คงไม่ได้นะครับ มีเครื่องบินบินกันอยู่บนบนดิน แล้วเขาก็สร้างอุโมงค์จาก Main Terminal เนี่ยมุดไปที่ Satellite Terminal ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโล เป็นรถไร้คนขับ
อื
นะครับ
มค่ะ
เราร่วมมือกับบริษัทซีเมนต์นะครับ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสร้างรถไฟฟ้ามวลเบานะครับ เป็นข่าวดีนะฮะ เราต้อง supply รถไฟฟ้า เอ พี เอ็ม เนี่ยให้ทั้งหมด หก โบกี้ โครงการนี้เนี่ยเรารับมาทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ล้านบาท แล้วก็เราก็คาดว่าเมื่อรถไฟฟ้ามาครบนะครับ เราก็สามารถส่งมอบงานทั้งหมดนะครับ ภายในไม่เกินปีหน้านะครับ ซึ่งสนามบินจะเปิด เพราะฉะนั้นผมอยากให้พวกเราทุกท่านนะครับ ซึ่งเป็นคู่ค้าเป็นนักลงทุน เป็นนักวิเคราะห์ของ INTERLINK เนี่ยได้ติดตามข่าวดี ได้ติดตามสิ่งดีๆที่ INTERLINK ได้ทำเอาไว้นะครับ
และในวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสมบัติด้วยนะคะ ที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ อี พี หน้าค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันถึงเรื่องรถไฟฟ้าไร้คนขับ เอ พี เอ็ม ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและดีที่สุดในโลก ที่กำลังจะเกิดขึ้นณสนามบินสุวรรณภูมิ และถือเป็นแห่งแรกในอาเซียน ต้องบอกเลยว่าน่าติดตามแน่นอนค่ะ และวันนี้เวลาของ Link Special ก็หมดลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ